กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวปูบ่ได้ออกไฮ่ออกนาเนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนสองมื้อแล้วแหละเนาะ ย้อนว่าอันถมดินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถมดินอันอยู่ข้างหัวเฮือนเนาะ เพราะว่ามันเป็นคุกเป็นหนองจุกลุกจิกลิกเนาะ เวลาฝนตกหงตกหำเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันค้างจ่องหล่องแจ่งแลงเนาะ ซ้ำบ่หนำกะหมูมาดุดเพิ่มอีกเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าหัวเฮือนของสาวปูนี่เปอะเปื้อนแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยแบบถมดินมื้อนี้เนาะ บ่ได้ถมด้วยรถใหญ่เนาะ เพราะว่าถมด้วยรถกระบะคอยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ นี่กะเพิ่นก็ได้แก่ดินมาเนาะ เพราะว่าถมแต่เมื่อวานนี้ยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ พื้นที่น้อยเฮ็ดหยังก็ยาก เวลาอันฝนตกมาน้ำมันสิไหลแล้วก็สิไปค้างอยู่ในหนองแถวนี้แหละเนาะ เดิ่นสาวปูบ่หลายเนาะ เฮ็ดหยังก็ยาก เพื่ออนาคตสิได้เฮ็ดห้องน้ำเนาะ กะว่าคิดไว้ว่าเนาะ วางแผนซะก่อนเนาะ เพิ่นก็ใส่รถไถมาเนาะ ก็หลายคนอยู่ ถมไปฮอดพู้นเนาะ เพราะว่าเดิ่นมันสุดเพียงแต่ส่ำนี้ เพียงแต่หลักอันนี้ไปหาอันนั้นเนาะ หาตะหน่างน้อยหนึ่ง จำนวนที่จ้างเนาะ ก็เป็นเงินอยู่ 1,400 กว่าบาทเนาะ 1,400 1,500 นี่แหละเนาะ 500,000 เนาะ ประมาณ 10 รถเลยเนาะ ใส่รถไถมันก็ยากแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ คันสิถ้าเอารถใหญ่ก็จักยามใดสิมาเพื่อสิเฮ็ดหนทางเนาะ ก็เลยอยากถมให้มันแล้วไวๆ คือจั่งซี้แหล้วเนาะ ฝนตกมาน้ำก็สิ มันสิอั่งสิค้างเป็นหนองจั่งซั้นเนาะ เขตแดนก็บ่หลายเนาะ ระหว่างเฮือนเสานัดกะ อันนี้ก็สิเอาดินลงเลยเนาะบัดนี้ กว่าสิเต็มเลยเนาะ ไปฮอดบ่อนอันคุ้มขาวๆนะที่ขุดไว้เนาะ
ไม่ค่อยผิดนะ ของงานอ้ายนะ
เพิ่นใส่รถกระบะคอยาวเนาะ เพื่อสิแล้ว ดินก็ไปขุดเอามาแต่ไฮ่นาพู้นแหละเนาะ
มันเฮ็ดแต่กูบ่นี่ ถ้าเฮ็ดแต่แท้บ่ แต่งชกมาชกแต่ง
ชกคนที่แต่งให้เขา
ใช้เส้นมันย้ายมัน นี่แต่มันมียายในหลังมือ
สามลูกศิษย์ไร ลูกศิษย์มาสามคนผม
สามอาจารย์
มันอะไร
ศิษย์สามครู
โอ้ย
เป็นสามลูกศิษย์ แต่ศิษย์สามครู น่าธุรกิจ
อาจารย์มันเนาะ ไปอีกได้ครับ
ก็อยู่รถไปอีกเนาะ
ขนาดรถพ่วงมันยังดึงลูกมาใช่ไหมมัน
ฟ้า
กูนี่ดึง
อ๋อ
เอ๊ะ ไรลบอีกแล้ว ล็อกเกียร์ไว้นะปอ
ขนาดลูกพ่วงกูยังดึงลูกใช่ไหมมัน
นี่ดูเกียร์ พอคันรถยัง นี่ก็กูชุบมันพอคันรถ ถือเปสว่างกูมึงลงกันยืนเด้อ
พากันสวดเนาะ
เฮือนเอื้อยกู เฮือนเช้ามึงเด้อ เจ้าเอื้อยมึง
เลยกู เออ ฮะ ก็ฮู้โตนะ เที่ยงว่าเจ้าของนะ
เออ 45 โลนี่แหละ 55 53 เด้อนี่
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเคยฮอด 50 อยู่นำนั้น
ตัวนี้ 53 เว้ย ลงเลย
จักสิแม่นจักรถเนาะ ขนแต่มื้อวานนี้กันจนฮอดมื้อนี้ก็ยังบ่ทันแล้วอยู่ เพราะว่ามื้อวานนี้ขนเที่ยงแล้วเนาะ เพิ่นจั่งขน มื้อนี้ก็แต่เช้าเติบ แดดค่ะเนาะ สวยๆ มาแล้วแดดออก ตอนเช้าๆ อากาศหนาวๆ
โอ้ย
หยอกหยอกหยอก ตอนนี้ก็มาอีกเนาะ รถหนึ่ง
ดอก เขาจังหยอกเล่น โอ้ย เขาสร้างเชิงเขาจะหยอกนี่
แฮงแดดออก แดดแฮงขนาดเนาะ กว่าสิแล้วเนาะ อีหยังต้องใช้เวลาเนาะ วางแผนซะก่อนจึงได้ตามคาดหมาย
โอ้ย นอกจากจะได้พยังฟังจริง
สไตล์ไผสไตล์มันเลย คันพวกแก่กูไปที่บ้าคันเปิดธรณีกันเถอะกูน้องดินมันแล้ว
เอาแบบคนทัก
ยังไม่เถิดน้ำตา
มีแต่น้ำตาเบิก ไม่ต้องให้อีก ม่วนอย่างเดียว
คนมาคนมาจนฮอบแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถไถนี่มีคุณประโยชน์หลายเนาะ นอกจากแก้ฟืนแก้ไม้ไถนา แก้คนไปก็ได้เนาะ ขนดินมาบัดนี้
กูเฮ็ดงานอยู่เว้ย ตอนนี้เมียกู
คนงานก็สามคนเนาะ
อย่านะมึง
เอาว่าอะไรเนี่ย ถืกใจมันนี่ บ่ถืกก็ถืกเอานี่เอา ที่นกก็เป็นภูเขาก็ยังสามารถเฮ็ดได้
นั่นแหละ โบ้ย
ถืกใจหลายดอกเด้ แต่ฮู้จักกันมามีดอกถืกใจสุด
ถืกใจ เขาสิไล่ไม่ได้แล้วเขาให้
เกิน 10,000 ก็ผิดอีก คนผู้เฮ็ดงานนี่ ว้าย
จ่มเรื่องเมียอีกเนาะ คันเมียได้ยินคือเมียสิอายอยู่ดอกว่าซั่น
เขาบ่ให้ก็บ่ได้อีก
แม่มึงได้ แม่พิมพ์ของชาติทำไม่ได้เว้ย อย่านะมึง
จ่มเรื่องเมียอีก โอ้ย คน
ว่ามึงตายนะมึงเสีย มื้อแลงกูไปจัดมึงได้บ่
เบ้ย
ตลก
ไปเป็นแจ้งมา หามัน
เวลาเดี๋ยวเนาะ
บ่มีแหละ ไปเลยๆ คือรถขายโอ่งนี่
เจ้าเว้นเลยนะ
ไปยี่สิบสี่เลยนี่
ไอ้มันเลิกเกิดเลย
ไปแบบคนบางคนนะ คือไปโคมเบิดเมืองบ่ได้เห็นนั่นแหละ
จักสิแม่จักแจ๊ก แจ๊กยังใต้อยู่ คือว่าดำมูสังบ่
แต่เก่าโอ้ย น้องจุกลุกจิกลึกแถวนี้เต็มอยู่น้ำหงเนาะแถวนะ ผมมันจะไปข้างบ่อนผู้หลายกว่าน้ำ
บ่ได้แล่น
ดาวมือสั่งมันเดือนขึ้นใหม่
ว่าบ่ได้แล่นบ่
สั่งกันหยุดเลยเบรกเบรกเบรก
ว่าเบิ่งคัก เตรียมโจ้สิแล่นแล้วบ่
ใบไม้พัด นำเดือนมาช่องมาห้วยมันคือเด้เว้ย
คือว่ามันอันฮักก็ลุกขึ้นใหม่แล้วบ่
อ๋อ เบิ่งคักบ่แม่นว่ะ
ยังตอบบ่
คือเอานี่ว่าได้เขาก็บ่เชื่อดอก ขนาดเต็งไปก็มาปอยเท่านั้นดิ พอเต็งเลยไอ้พวกมันขึ้นหา อ๋อ เขา มีมาลอยเต็งโต
แดดก็แดดเนาะ อากาศนี่ โอ้ย ฮ้อนขนาด ยามมื้อเช้าเลยเย็น ยามมื้อเพลแล้วฮ้อนเนาะ
ออกไปแล้วบ่เห็นไปโคม ไปโคม จับกันเมี้ยนเว้ย ขอยาดู สุภาพก็มันเห็น ตาสงสาร
มีงานใดติดต่อได้เนาะ
ติดต่อมาได้ 044444
แล้วก็สี่อีกเทื่อหนึ่ง
เอ้า รับเหมาถม
คนดินรับเหมาบ่ รับเหมาแก่ดินสวาดดินบ่
พวกเราไม่ใช่นายช่าง งานต่ำๆ มันว่า ถมคุกให้
ถมคุกให้
จะในน้ำเถาะไป
เซาะอยู่แล้ว
มันท่วมทางพู้น
จักสิท่วมหยังแหละ
ก่อนมา กินซะเลย
ไปปองแล้วชายที่เพียงชาย ขายบริการ
เนาะพ่อแม่พี่น้อง งบ 500,000 เนาะ 1,400 บาทเนาะ สิได้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถมดินพร้าวเนาะ ให้มันได้อันฟ้าวให้ทันหั้นแหละเนาะ เพื่อว่าอนาคตสิได้ตั้งอันห้องน้ำเนาะ เพราะว่ามันเป็นหนองแฮงบ่อนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง งบส่ำนี้เนาะ เอารถไถมา ถ้ารถถอกดินก็สิบ่แพงเนาะ แต่ว่ามันฮีบมันฟ้าวหั้นนะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวปูก็ขอหยุดไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี่เด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง